สวัสดีพี่น้อง วันนี้วันที่ อ่า วันที่สองมีนาคม
จะขายของไหมคะ
อ่า วันนี้แสดงอยู่ที่
ป่า
อำเภออาจสามารถ <coughs> จังหวัดร้อยเอ็ด พู้นน่ะ อั่น หม้องนั่งอยู่พู้น
ขายของบ่
ขาย ขายเหมือนเดิม จิมมี่ จิมมี่กัดปากติ
อั่น กินยาบักม่วง
จิมมี่กัดปากติ
บ่ กินยาบักม่วงโอ๊ย
บอกแล้วว่าอย่าดูดคักหลาย
อั่นกินบักม่วง บักม่วงป่าค่ะ
ยาง ยางจิมมี่ถูกปากติ
ยางลิง
ติ
ยางลิง
โอ้ย บอกแล้วว่าอย่าหมกมุ่นหลาย อันนี้บรรยา
แม่อยู่ไสนี่ รถเจ้า
พู้นน่ะ บรรยากาศรอบรอบงาน มื้อนี้ลำติด ลำติดคลอง ลำตะคอง ก็สิเริ่มจัดหม้องนั่งให้ศิลปินก็สิเป็นน้องน้องแดนเซอร์นะคะ ที่แบบว่า <coughs> ได้บรรยากาศแรงเด้อ นั่งติดแม่น้ำนี่ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามช่องอัชรา พาเพลินนะคะ
อุ๊ย
เฮ็ดหยัง
เบิ่งผู้ชายอาบน้ำจ้า
โอ๊ย ตายแล้ว ผู้ชายอาบน้ำติ
แม่
เป็นจั่งใดแหน่
อุ๊ย
เห็นหยังอยู่บ่
ลงกลุ่มเลยนะ อุ๊ยลงใจก็อยากอาย
ฮะ เห็นหยังอยู่บ่
ลงเพจอยู่เนี่ยน่ะ
ว่าแม่นนั่งเฮ็ดหยั
นั่งเบิ่งผู้ชายอาบน้ำจ้า
ง ไสล่ะ
นั่นเด้
โอ้ย เออ เอา เอาคักคัก กูสูน บรรยากาศลำติดกับคลองน้ำ แม่น้ำ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เวทีสิแล้วแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกา หรือว่าสี่โมงแลง ชมลำ เวทีก็เสร็จแล้ว ติดกับคลองน้ำ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้แผนกไฟ
แม่เอาไว้ท้ายรถ
เออ เอาไว้หั่นล่ะ
เสียบพื้นไงไปหรือเปล่านั่น
แต่กี้มันก็ใส่พอดีอยู่